เอาแล้วครับลอยลำลงมาแล้วครับ ลอยลงมาลำแล้ว ร่องน้ำสีแดง เจ้าพ่อเมืองแสนเจ้าภาพเจ้างานครับฝั่ง จังหวัดยะโสธร
โอ้โห
ส่วนพี่น้องฝั่งทางเรากับฝั่งน้ำเงินนั้นพี่น้องฝั่งร้อยเอ็ดพนมไพรของเรา โดยท่านนายกเล็กคนเก่งของเราครับวันนี้ มอบให้หน้าที่ท่านรองการพร้อมทีมงานท่านหัวหน้าสถิต เป็นคนประกบคู่เรือให้
ไอ้ผู้จัดการเรือทีมอื่นผมไม่ห่วงครับตอนนี้ผมห่วงผู้จัดการเรือเทพเนี่ยออกมาแล้วครับท่านผู้ชมใส่กันแล้วครับดูดีๆตอนนี้เรือคู่แรกประจำวันนี้ออกมาแล้วครับเจ้าแม่ทำเนียมร่องน้ำสิงมาเจ้าพ่อเมืองแสนร่องน้ำสีแดงใส่กันมาจันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปที่จุดใส่กันมาจุดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าผายต่อผายหัวลำสายท้ายลำสักเสียงเพลงสนั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้รอบแรกคู่แรกรอบปฐมฤกษ์เรามาเปิดของเรือเก่งไปเป็นเรือยาวกลางไม่เกิน40ใบพายเรือที่สนามดังของพี่น้องพนมไพรเริ่มใส่กันมาที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูครับเที่ยวแรกเปิดหัวจั่วฟังว่ายังไงเจ้าแม่ทำเนียมเจ้าแม่ทำเนียมเจ้าพ่อเมืองแสนระหว่างเจ้าพ่อกับเจ้าแม่เจอกันมาแล้วเหวยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาเจ้าแม่ทำเนียมรับผิดชอบนั่นลูกน้ำเงินเจ้าพ่อเมืองแสนนั้นรับผิดชอบโน้แดงใส่กันมาเปิดพายหงายมือใส่กันมาไม่มีใครยอมใครคู่แรกเปิดประตูโอ้โหก้มหน้าก้มตาสับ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 แล้วก็มายอมเจ้าแม่ทำเนียมหนีเจ้าแม่ทำเนียมหนีเจ้าพ่อเมืองแสนตามออกไปติดติดขู่ขี้สูสีหัวกลางเสมอท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ชาบเคิร์ฟคำนามนิ่งเลยเราจับตอนนี้ประมาณ200 เมตรจะเข้าสู่เส้นจุดตรงนี้ทำเนียมเบียดมาตรงนี้เมืองแสนมาคู่กินตรงนี้เอาแล้วทำเนียมเลยเมืองแสนมาวัดยับโอ้โหกอดคอกันไปติดเราจับตาดูเรื่องคนที่คู่กินที่แสงไปเป็นการยกไข่ไม่เบียดไปประมาณ100 เมตรจะเข้าสู่เส้นจุดแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วให้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายกระชากแรงแสงดีทำเนียมก็ไม่ยอมเมืองแสนก็ไม่ยอมเคียงคู่กันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มอัดขึ้นมาแล้วนี่ทำเนียมบีขึ้นมาทำเนียมขึ้นมาเมืองแสนจะหนีเมืองแสนจะหนีทำเนียมบีเข้ามาเมืองแสนจะหนีทำเนียมจะกี้ทำแสนจะหนีเมืองแสนจะหนีและสุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
ค่ะยังไม่เป็นทางการก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าพ่อเมืองแสนนะคะ
ในลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวแรก ซึ่งเป็นเรือรอบปฐมฤกษ์ของการแข่งขันเรือยาวกลางไม่เกิน 40 ใบพายของ สนามท่าเรือดอนกรอกอบต.พนมไพรของเราเที่ยวแรก ระหว่างเรือเจ้าพ่อเมืองแสนร่องน้ำแดง พบกับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89ร่องน้ำสีน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยครับรวมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีแดง เจ้าพ่อเมืองแสน